สวัสดีครับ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 
ครับท่านครับครับขอบกับขอบพระคุณท่านมากครับครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ ก็ขออนุญาตเอ่อ
นักกีฬาของเราชนะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้เราก็มีนักกีฬา ระดับ
กันนะครับเป็นเอกฉันท์นะครับ ก็เนื่องด้วยว่าท่านมณท่านสุวัฒน์เนี่ยท่านได้ช่วยวงการกีฬาของประเทศ ทั้งหมดแล้วก็โดยเฉพาะเทนนิสนะครับท่านความสำเร็จ ก็เมื่อเมื่อกี้ที่ประชุมแล้วก็มาเรียนกับน้องๆนะครับ ก็พอดีในเทนนิสก็ประกอบด้วยหลายส่วน ส่วนนันอยู่ครับคือสวนศักดิ์สัญชัยก็กรุณามา
ยังตีไหวนะ
ครับ ยังเก่งนะครับครับครับ
เนี่ยเป็นเรื่องที่ ทำให้ คนเรา สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็กีฬาทำให้ เป็นกีฬาสากลด้วยแล้วก็คนไทยก็ชมด้วย
ครับ
นะครับแล้วที่ผ่านมาใช่ไหม เพราะว่าเราเคยมีแต่ในพาราดอนไม่ได้มาของท่านกรรมการสมาคมฉะนั้น ถ้าเกิดเราทำกันได้เนี่ย คนไทยก็จะมีความสุข
ครับ
นะครับกับความสำเร็จฉะนั้น จะโตมาวันนี้ได้เนี่ยมันต้องใช้ทั้งกำลังกายกำลังใจ คุณพ่อคุณแม่และสำคัญที่สุดก็คือ
โทษโทษนะครับโทษนะครับนั่งหน่อยครับ โอเคมอบได้เลยครับพี่
ครับครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านมากครับท่านครับกราบขอบพระคุณครับ
โอเค
ครับ ครับกราบขอบพระคุณท่านมากครับ
เดี๋ยว
ครับ
ครับครับ
ครับครับ
แล้วท่านนี้อาจารย์เหลือเป็นอะไรเป็นอุปนายก
ครับ
รัฐธานี รองเลขา
ครับ
ผมเองก็ได้ได้เรียนกับคณะกรรมการไปว่า อะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศโดยเฉพาะ ประโยชน์ต่อวงการกีฬานะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันนะครับผมบอกว่า ถึงจะเชิญหรือไม่เชิญเนี่ยมีอะไรผมก็ช่วยอยู่แล้วนะฮะแต่การการมาเชิญก็ถือว่าเป็นเกียรติเมื่อกี้ก็ได้ได้คุยกับกรรมการสมาคม นะครับแลกเปลี่ยนกันว่า วันนี้เราก็จะต้องช่วยกันในการสร้าง นักเทนนิสระดับโลกนะครับโดยเฉพาะ การหาดาวรุ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่จะต้องมีทัวร์นาเมนต์เยอะๆนะครับให้ให้ให้เด็กๆที่เป็นดาวรุ่งของเราเนี่ยมีโอกาสแล้วพอมีทัวร์นาเมนต์เยอะๆแล้วเนี่ยเรื่องโค้ชเรื่องการพัฒนาต่างๆก็จะตามมาก็เป็นกำลังใจให้ก็ขอให้คณะกรรมการเขา ประสบความสำเร็จนะครับถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ ผมในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่ง นะครับก็ยินดีที่จะ ช่วยนะ